ถึงตอนท้ายของทริปแล้วนะคะ ตอนนี้นุ้ยกำลังจะเดินทางกลับเยอรมันค่ะ นุ้ยก็จะเดินทางจากโบเซนไปยังเมืองมิวนิกนะคะ เราก็จะใช้เวลาในการนั่งรถไฟประมาณ 4 ชั่วโมงค่ะ
ดูจ้ะ ดูจ้ะฉันอยู่โบกี้ท้ายสุดเลยฉันเพิ่งเคยมานั่งโบกี้ท้ายสุดนะจ๊ะ แล้วโบกี้นี้ก็เป็นของฉันจ้ะฉันก็เดินอ้อมโลกไปนะจ๊ะเพื่อที่จะไปถ่ายรูปสวยๆให้ทุกคนดู โอ๊ยตายแล้วฉันตื่นตาตื่นใจมาก
รถไฟขบวนนี้นะคะ ก็จะเดินทางจากเมืองโบเซนประเทศอิตาลี ผ่านเมืองอินสบรุกของประเทศออสเตรียจ้าก่อนที่จะเข้าเขตชายแดนเยอรมันที่รัฐไบเยิร์นจ้า
ตอนนี้อยู่ที่ชายแดนอิตาลี ออสเตรียนะคะ ก็จะมีการตรวจพาสปอร์ตกันนิดหน่อยจ้ะ
ซึ่งฉันก็ไม่รู้นะจ๊ะว่าเขาตรวจอะไรกันบ้าง แต่ตำรวจพูดดังมากจ้ะแล้วก็รถไฟจอดอยู่นานมากเลยทีเดียว แต่ไม่มีตำรวจสักคนขึ้นมาตรวจฉันจ้ะ <laughs> ฉันก็นั่งไปจ้ะจนถึงเยอรมันอย่างปลอดภัย
ทุกคนว่าสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตใหญ่แล้วนะ มิวนิกใหญ่กว่าจ้ะ ใหญ่คือ เดินไกลมาก มีหลายชานชาลามาก แล้วก็ ยาวมากที่แบบว่าเหนื่อยจ้ะ
หน่วยก็จองโรงแรมใกล้กับสถานีรถไฟนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องลากกระเป๋าให้ลำบากจ้าก็เป็นระบบเช็คอินด้วยตัวเองจะอยู่ ลำบากเหลือเกิน ระบบ Security เขาค่อนข้างแน่นหนานะจ๊ะ นี่ก็คือห้องที่ฉันจองจ้ะตรงนี้นะคะตรงนี้เป็นเหมือนครัวเขาล็อกไว้จ้ะเพราะว่าฉันไม่ได้จองแบบมีครัว ถ้าฉันใช้ครัวเขาฉันก็จะต้องจ่ายตังค์เพิ่มจ้ะย้ำนะจ๊ะนี่คือโรงแรมจ้ะ <laughs> แต่โอเค ทุกอย่างก็สะอาดสะอ้านจ้ะและฉันก็หิวมากจ้ะฉันก็จะต้องหาอะไรกินวันนี้อยากกินอาหารไทยค่ะ แล้วก็โชคดีมากเลยที่มีร้านอาหารไทยอยู่ใกล้โรงแรมพอดีจะอยู่
จัดไปกะเพราหมูกรอบไข่ดาวของฉัน แล้วก็กระเพราเนื้อไข่ดาวของเพื่อนสาวจะอยู่ บอกเลยว่ามื้อนี้จัดจ้านจ้า
ทุกคนจำไว้เลยนะ คนที่มาเที่ยว ต่างประเทศเนี่ย ถ้าเห็นร้านไทยที่แบบว่าเป็นบ้านๆบ้านๆเนี่ยเดินเข้าไปเลย อร่อย ฉันบอกเลยฉันการันตี แล้วถ้าเป็นแบบร้านดูดีดูดีหน่อยรสชาติจะแบบว่า เยอรมันหน่อย หรือว่า European หน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างเงี้ยบอกเลยว่า original จ้ะ
โซยไปเมาท์มอยไปหายเหนื่อยแล้วนะคะ โดยก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปเดินในตัวเมืองมิวนิกกันค่ะ ส่วนนี้ก็คือถนนที่ฉันอยู่จ้าลืมดูชื่อถนนเลยเนาะว่าชื่อถนนอะไร แต่ว่างานก่อสร้างนี่น่าเบื่อมากจ้า มีทุกที่ของเยอรมันเนาะ โซนนี้เป็นโซนที่อยู่ติดกับสถานีรถไฟเยอรมันนะจ๊ะ ส่วนมากแล้วคนเยอรมันถือว่าอันตราย แต่ส่วนตัวนุ้ยนะนุ้ยว่าเฉยๆอะแค่มีชาวต่างชาติเยอะแค่นั้นเองค่ะ
ทุกคนตอนนี้ฉันอยู่ที่ในเมืองมิวนิกเนาะ แล้วฉันก็แบบ เพิ่งลงมาจากเขาแต่งตัวบ้านๆมากเลยไปกินข้าวเสร็จเลย ก็เลยกะว่ามาเดินดูอะไรเล่นๆก็เลยเดินเข้ามาดูในเมืองมิวนิกจ้าเดี๋ยววันหลังจะพามากินขาหมูเยอรมันในเมืองมิวนิกร้านนี้กรอบกริบอร่อยจ้ะ
และด้านหลังนุ้ยนะคะก็คือ Frauenkirche หรือว่าโบสถ์ผู้หญิงนั่นเอง ก็ไม่รู้ทำไมว่าถึงชื่อนี้เนาะแต่เป็นโบสถ์ที่มีชื่อเสียงมากของเมืองมิวนิกค่ะ และเพื่อนๆสามารถขึ้นไปบนยอดโดมได้นะคะ เพื่อชมวิวเมืองมิวนิกค่ะ
ฉันว่าตึกนางสูงมากหน้าฉันดำมากเลยทุกคน ฉันถ่ายไม่สามารถถ่ายเห็นได้ ดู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  ฉันว่ามีเป็นตึก 20-30 ชั้นนะ Wie hoch denkst du? Ich denke 80 Meter. มึง คือแบบว่าสูงมาก ดูดิ ดูจนถ่ายจนหน้ามืดเนี่ยเห็นปะก้มลงสุดๆแล้วไม่เห็นนะจ๊ะไม่มีทางเห็น เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในจ้ะ
ด้วยความที่ว่าโบสถ์แห่งนี้มีชื่อเสียงมากนะคะ ร้านอาหารรอบๆโบสถ์แห่งนี้ก็มีราคาสูงขึ้นไปด้วยเช่นกันค่ะ
ถ้าเพื่อนๆอยากได้อาหารที่ราคาถูกลงมาหน่อยนะคะ ก็ต้องเดินออกห่างจากจุด center ไปให้มากที่สุดจ้า ก็เป็นเรื่องปกติของเมืองใหญ่ๆนะคะ
คนเยอะมากจ้ะ เต็มไปด้วยผู้คนตอนนี้กำลังนั่งจองที่นั่งหาข้าวกินกันนะจ๊ะ
ที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่เนี่ยนะคะก็คือนาฬิกาบอกเวลาของเมืองมิวนิกค่ะ ทุกๆชั่วโมงนักท่องเที่ยวก็จะมานั่งรอดูนาฬิกากันนะคะ ตรงนี้จะตั้งอยู่ที่มาเรียนพลัสนะคะ ก็เป็นประมาณว่าที่ว่าการอำเภอค่ะ เข้ามาด้านในนี้ก็แบบว่าโอ้โหตายแฮร์รี่พอตเตอร์มากเลยอยู่
ทุกคนที่นี่คือ Rathaus ของเมืองมิวนิก Rathaus ก็เปรียบเสมือนที่ว่าการอำเภออะไรอย่างเงี้ย แต่ข้างในคือสวยมาก ข้างนอกว่าสวยแล้วข้างในสวยกว่าจ้ะดูจ้ะ
<laughs>
นี่คือครึ่งเดียวนะคะทุกคนแค่ครึ่งเดียวนะกูจะกินหมดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ขาหมูเยอรมันจ้ะ มา นี่ทุกคน นี่นะขาหมูเยอรมันนะหน้าตาแบบนี้นะ น้ำซอสก็จะเลี่ยนๆหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าแต่ว่าหมูเขาจะกรอบเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยเขามีเครื่องเคียงเป็นนี่จ้ะ เขาเรียกว่า สลัด อะไรนะ Kartoffeln อะ สลัดมันฝรั่งจ้ะจะออกเปรี้ยวๆหน่อยกินแทนแบบว่าถ้าเปรียบเทียบบ้านเราก็แบบน้ำจิ้มซีฟู้ดอะ ตัดเลี่ยนกับขาหมูอะพอดีจ้า นี่แหละ กินแบบสไตล์เยอรมันเนาะ ขาหมูเยอรมันกินกับสลัดมันฝรั่งจ้า
ขาหมูเยอรมันที่เยอรมันก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เขาก็จะมากับน้ำซอสแล้วก็มีสลัดมันฝรั่งนะจ๊ะ ส่วนสลัดนี่สั่งเพิ่มนะจ๊ะอยู่ แล้วที่สำคัญที่นี่ไม่ได้มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเหมือนบ้านเรานะจ๊ะ
เนี่ยมามิวนิกต้องมีแก้วเบียร์เป็นของตัวเองนะจ๊ะ นี่ถ้าอันนี้ไม่สะใจนะจ๊ะ นี่เอานี่เลยจ้า375 ยูโรจ้า อันนี้275กินแก้วละกี่ลิตรเนี่ยอี <laughs> ไตรลิตรเหรอเนี่ย
นี่นุ้ยก็เดินมาเจอเขาเปิดคอนเสิร์ตนะคะทุกคนเป็นวงดนตรีคลาสสิกนะ ฟังเพลินมากเลย เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันนะ เจอกันพรุ่งนี้จ้า
นี่จ้าฉันก็สัญจรอีกแล้วจ้าตื่นเช้ามาฉันก็ออกเดินทางนะคะจากมิวนิกมายังเมือง salzburg ประเทศออสเตรียค่ะนุ้ยใช้ระยะเวลาในการเดินทางทั้งหมดประมาณ1ชั่วโมง50นาทีจ้าและแล้วฉันก็มาถึงสถานีรถไฟของเมือง salzburg ประเทศออสเตรียแล้วจ้า
ทุกคนตอนนี้นุ้ยมาถึงสถานี salzburg แล้วนะจ๊ะ ซึ่งมีคนเยอะมาก ไม่น่าเชื่อว่ามีคนจากเยอรมันข้ามมาฝั่ง salzburg เยอะมากจ้ะทุกคน และสถานีนี้นะก็ล้นไปด้วยคนเยอรมันจ้ะบอกเลยจ้ะ นี่มาจากรถไฟคันเดียวกันทั้งนั้นนะเนี่ย ข้างหลังก็มีอีกจ้ะ แต่ว่า งานนี้ก็ต้องขอบคุณ Deutschland Ticket จ้ะที่พาฉันมาถึง ออสเตรียนะจ๊ะ เดี๋ยวนุ้ยจะบอกเลยค่ะวิธีการขึ้นรถไฟจาก München มาที่ salzburg มากันยังไงอ่ะฉันว่าจะไปหาทางลงทางอื่นดีกว่าไป ขี้เกียจรอไป ไปลงบันไดก็ได้ คือความสะอาดสะอ้านที่นี่ก็เหมือนคล้ายๆสวิตเนาะเพราะว่าเขาเป็นเมืองเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อย่างว่าแหละถ้าเปรียบเทียบกับอิตาลีแล้วก็ คนละโยชน์จ้ะเมืองเล็กๆกันเนาะ เออแต่นี่มองไปด้านไหนก็สะอาดสะอ้าน อ๋อ เขาเอาขึ้นไปกันยังไงเนาะ แล้วจะเอาออกลงมายังไงอะ นี่เอาวิธีใช้นี่แล้วก็กลับไปให้สามีอ่านจ้ะ ว่ามันจะเอาลงมากันยังไง ดูน้อมจอดเทิร์นกันอย่างนี้เนาะ ทุกคน มีที่จอดจักรยานชั้น2ชั้น3ด้วยนุ้ยก็เห็นที่จอดแบบนี้ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะซึ่งไม่รู้เขาจอดกันยังไงแต่ฉันว่ามันน่าสนใจมากเลยอ่ะที่เยอรมันไม่มี ตลาดนัดจ้า โอ้ยมีไม้กวาดเหมือนบ้านเราด้วยจ้า <coughs> ก็เป็นสินค้า เขาเพิ่งตั้งร้านกันนะจ๊ะ น่าจะเป็น Flohmarkt ใช่ป่ะ ของกินอย่างเงี้ยเหรอตลาด โอ้ ผลไม้ โอ้ยวาลนุส โอ้ ฉันก็อุตส่าห์ไปเก็บมาที่นี่ขายจ้ะ โลละ12นี่คืออะไรอ่ะ นี่คือ Mohnkuchen อ๋อ แน่ ต้องเป็นวันอะไรสักอย่างอ่ะฉันไม่รู้นะทุกคนนะ
สรุปก็คือตรงนี้เป็นตลาดเช้าของ Salzburg นะคะ ก็ไม่เชิงเช้าหรอกแต่ว่าพอนุ้ยกลับมาประมาณบ่าย 3 โมงอะตลาดก็ไม่อยู่แล้วจ้าส่วนรถเมล์ที่ Salzburg นี่ก็เก๋มากจ้านางใช้ไฟฟ้านะจ๊ะแต่ไม่ใช่ไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่เป็นไฟฟ้าแบบรถรางที่เยอรมันจ้า
จุดมุ่งหมายของพวกเรานะคะทุกคนที่มาฝั่งนี้เนาะคือว่าเราจะมาตามหาบ้านของโมซาร์ทที่ตอนนี้นะจ๊ะกลายเป็นร้านขายช็อกโกแลตไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ <laughs> เดินเล่นในเมืองก็สวยดีนะจ๊ะทุกคน เดินไปก่อนจ้ะ อุ้ยหน้ามืด มาเมืองนอกนี่ถ่ายรูปนี่ จัดแสงลำบากมากเลยนะทุกคนยิ่งเวลาแสงจ้านี่บอกเลยลำบากมาก อันนี้น่าจะเป็นแม่น้ำอินนะคะทุกคน ที่ไหลมาแล้วน่าจะมาจากอิตาลีนู่นแหละเธอ ไหลผ่านมาทางนี้จ้า ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะแต่ว่าเดี๋ยวจะไป search ในอินเทอร์เน็ตดูว่าคือแม่น้ำอะไร นี่แหละ หลังนี้แหละจ้ะ ซึ่งก็มีอยู่แค่นี้ละจ้าแล้วก็เขาก็เปลี่ยนมาเป็นขายขนมช็อกโกแลตโมซาร์ทนะจ๊ะ แต่ตอนนี้น่าจะเปลี่ยนเป็นอะไรอีกแล้วก็ไม่รู้ข้างล่างตอนนี้มาตอนนั้นยังเป็นขายช็อกโกแลตโมซาร์ทอยู่จ้ะ นี่ละจ้าซัลซ์บวร์ก สวยไหมจ๊ะคนเยอะแค่ตรงนี้แหละนอกนั้นก็หลอมแหลม แต่วิวสวยจ้ะบอกเลย
คนก็ออกันอยู่ข้างนอกถ่ายรูปบ้านคุณลุงโมซาร์ทกันอยู่ตรงนี้ละจ้านอกจากข้างล่างจะขายช็อกโกแลตโมซาร์ทแล้วนะคะ ข้างบนเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์ของคุณลุงโมซาร์ทได้จ้าแต่ว่าพวกเราไม่ได้เข้าไปนะจ๊ะยูก็ถ่ายรูปเอาข้างนอกแค่นั้นละจ้า ไม่น่าเชื่อนะคะซัลซ์บวร์กเป็นเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งแต่ว่ามีนักท่องเที่ยวเยอะมาก มันทำให้นุ้ยนึกถึงเมืองโบเซินค่ะ แต่ว่าที่นี่นักท่องเที่ยวจะเยอะกว่าเมืองโบเซินจ้า
ถ้าถามนุ้ยว่าเดินชมเมืองเก่าที่ไหนสวย ส่วนตัวนุ้ยนุ้ยชอบโบเซน โบลซาโนนะทุกคนไป search ซะ ตามมา เนี่ยเดินลัดเข้าไปตรงนี้อิงก็สวย
ไปไหม
มันจะเป็นแบบลัดเข้าไปในข้างในไปทางเชื่อมสมัยก่อน นี่อะไรนะ ร้านโผล่มาถึงนี่
สายอุโมงค์
ก็จะเป็นอุโมงค์อย่างเงี้ยเยอะแยะเลยนะคะทุกคน ลัดเลาะตึกจ้ะ ค่าเช่าไง ในเมืองเขาก็จะทำให้เป็นแบบ ร้านขายนู่นขายนี่ขายนั่น อะไรอย่างเงี้ย นี่ออกมาแล้วนะจ๊ะ เมืองเก่าอะเนาะทุกคนนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ นี่จ้า ออกมาเจอโบสถ์นี่จ้า โอ้ สำรวจราคาสิไอ้นี่2.50 ยูโรจ้า4 ชิ้นมึงเอาไหมเนี่ย กลัวตรงนี้แหละกูว่านะ
กูว่าตรงนี้เราจบที่ตรงนี้
จบที่ตรงนี้ค่ะ นี่ทุกคนอย่าว่าอย่างนั้นนี้นะดู หน้าคุณลุงโมซาร์ท ตาเป็นหลุมโผล่มากเลยน่ากลัว <laughs> คือมันอันเล็กนะก็เข้าใจแหละแต่แบบว่าถ้าเราพอได้มานั่งดูจริงๆโอ๊ะแอบตกใจคุณลุงโมซาร์ทตาโบ <laughs> ค่ะ นี่จ้าเดี๋ยวจะหาว่าฉันโม้ ร้านนี้ถูกมากจ้าทุกอย่างรวมกันผสมกันได้ทุกอย่างเลยแล้วของเขามีเยอะมาก4 อย่าง 10 ยูโรจ้า ถ้าใครมา ออสเตรียมาเมือง Salzburg เนี่ยแวะมาร้านนี้นะจ๊ะอยู่หน้าโบสถ์เนี่ยอยู่หน้าโบสถ์เนี่ย
เริ่มแบบตื่นเต้นเริ่มแบบของเยอะ
นุ้ยเคยบอกแล้วใช่ไหมคะว่าแต่ละเมืองนั้นจะต้องมีโบสถ์เป็นจุดศูนย์กลาง ตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ แล้วตรงนี้นะคะเขาก็จัดให้มีร้านค้าขายของอะไรประมาณนี้เนาะ นุ้ยเดาว่าตอนนี้ยังเช้าอยู่คนยังมาไม่เยอะจ้ะ เห็นขนมร้านนี้แล้วนึกหิวนะคะ ก็เลยกะว่าจะซื้อลองชิมดูสักชิ้นค่ะ มันคือ pretzel นะจ๊ะเธอ มีหลายหน้ามีหลายรสชาติมากจ้ะ
น่าจะเป็นไส้ถั่ว ไม่ใช่แอปเปิลไส้แอปเปิล อันนี้เป็นน้ำตาลโอ้อันใหญ่มาก เอ้ย โอ้มีหลายไส้มากเลยเธอ หลายไส้มากหลายไส้มาก โอ้โห มีช็อกโกแลตด้วย เอาไหนดีเนี่ยมาแล้วจะไม่กินของเขาก็เกรงใจ Ich möchte ein Stück von das bitte. Okay. Das stimmt so. Sehr schön. คือว่าของหวานที่ เอาพูดก็พูดนะ ของหวานที่ออสเตรียสำหรับนุ้ยนุ้ยว่าอร่อย <laughs> หอบมากินจะอยู่กูจะกินหมดไหมเนี่ย โอ้ยอร่อย นี่ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นแล้วจ้ะไม่รู้จะไปไหนก็นั่งอยู่หน้าโบสถ์นี่จ้ะ ฉันเข้าไปข้างในไม่ได้นะ ไม่รู้ว่าเขาให้เข้าประตูไหน เออขี้เกียจเข้า ผัวไม่ได้มาด้วยก็เดินรอบๆเนี่ยนะจ๊ะ <laughs> จบจ้ะ อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นแป้งโดนัทธรรมดาจ้ะทุกคน โดนัทใส่น้ำตาล ลำบาก ไม่เอากล้องถ่ายรูปมา ไม่ขาเอากล้องขาต้องกล้องมา จริงละ
ที่นี่ก็มีทั้งสินค้าพื้นเมืองแล้วก็สินค้านำเข้านะคะ ที่อยู่ในกระปุกนี้ก็คือเป็นแยมจะอยู่ ส่วนมากแล้วคนที่อยู่ยุโรปเนี่ยนะเขาจะทำแยมกินเองจ้ะ นี่ก็ผลไม้อบแห้งจ้ะ
เฮ้ยคิดดู ใหญ่มาก ใหญ่มาก ทุกคน แล้วดูครึ่งโล 3.5 ยูโร ถูกมาก มึงจะมาหอบไปไงอะ ใหญ่มาก นี่ มาโรนี่น่าจะมาจากอิตาลีอ่ะโอ้โหใหญ่มาก เลิศ พ่อค้าแบบแม่ค้าจ้องฉันเลยเนี่ยอย่ากูจะขโมยหรือเปล่า <laughs> ขโมยไม่ได้แล้วจ้ะดิบจ้ะกินไม่ได้จ้ะ วอลลุสนะจ๊ะ ตรงนี้ก็น่าจะมีโบสถ์ ออกไปนะจ๊ะ ก็จะเป็นตอกซอกซอยไปอย่างนี้จ้ะ เข้ามาแล้ว ก็ เป็นร้านค้านะจะอยู่ อ๋อ ตรงนี้เป็นซอก ระหว่างตึก แก้วอีกแล้ว แก้วถูกที่เยอรมันอีกแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะ แต่ว่าน่าจะถูกกว่าที่มิวนิก โอ้โหสาดอีกแล้วจ้า นี่จ้า นี่จ้า ออกมาแล้วก็จะเป็น ลัดเลาะมาทางนี้ ทางนี้ และนี่คือ ที่เราเข้ามานะจ๊ะ
ที่เขาบอกว่าเยอรมันกับออสเตรียเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันเนี่ยมันจริงนะคะ
เออร้านเมื่อวานนี่แหละ
อันไหนที่มีขายที่เยอรมันที่ออสเตรียก็มีจ้า แต่นุ้ยมีความรู้สึกว่าที่ออสเตรียนี่ราคาจะถูกกว่านะ ฉันชอบอีเครื่องนี้มากเลยอะเธอมันขับไปเองอะฉันก็ดูอยู่ว่ามันจะขับไปชนคนไหม หรือคนจะเดินไปชนมันไหม
อ๋อ น่าจะติดไฟเตรียมวันคริสต์มาสนะจ๊ะอยู่
จริงๆ แล้วที่ Salzburg นี่ยังมีที่เที่ยวให้เพื่อนๆ ชมได้เยอะมากเลยนะ นุ้ยบอกเลยค่ะว่า 1 วันนี้ไม่พอ
มึง
เพื่อนๆ สามารถขึ้น Seilbahn ไปบนเขา แล้วก็ดูวิวทั้งเมืองได้ แล้วที่นี่นะคะก็มี museum แล้วก็มี Schloss หรือว่าวังเนี่ยเยอะมากเลยค่ะเป็นเมืองที่นุ้ยอยากแนะนำให้เพื่อนๆ
สร้างบ้านแบบ
มาเที่ยวมากเลยล่ะค่ะนี่ฉันก็เดินมาถึงประตูเมืองแล้วนะจ๊ะ
เก๋มาก
นี่คือประตูเมืองเก่าจ้ะ สมัยก่อนนี่คือขลังมาก แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นไปตามยุคตามสมัยอะเนาะ แล้วนี่ก็เป็น signature อีกที่หนึ่งจ้าก็คือ
สร้างบ้านแบบ
บ้านโบราณที่สร้างอยู่ติดกับหน้าผานะเธอนะ
บ้านที่นี่นะทุกคน คือแบบ โอ้ ตายดูดีสร้างตั้งแต่ปี 1558นะจ๊ะ จน renovate ปี 2009 แล้วนั่นก็ช่องแคบมาลากาจ้ะ นี่จ้ะ โอ้โห แคบมาก ช่องแคบมาลากาจ้ะ อยู่ โอ้โห บัสต้องค่อยๆนะจ๊ะ นุ้ยรู้แล้วแม่น้ำนี้ชื่อว่าแม่น้ำซาลส์อัคนะคะ เป็นแม่น้ำ นั่นแหละ ของ ซัลซ์บวก ไม่รู้ไหลไปไหนเนาะเราต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่านางไหลไปไหน แต่ว่าน้ำมันไม่เยอะทุกคนแล้วน้ำมันก็ขุ่นสงสัยเป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะฝนตกเยอะอะไรอย่างเงี้ย โดยรวมๆแล้วเมืองนี้ก็คือเป็นเมืองเรียบๆง่ายๆแต่ว่าแปลกใจมากนักท่องเที่ยวเยอะมากจ้ะ งงเลยเนี่ยเดินมาแห่กันมา แต่นุ้ยคิดว่าน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากเยอรมันมากกว่า เพราะว่าไอเนี่ยเรานั่งรถไฟข้าม เขตชายแดนมาแป๊บเดียวใช่ปะก็ถึง ซัลซ์บวกค่ะใครอยากมาเที่ยวตามมาได้นะจ๊ะ คือ เพื่อนๆสามารถนั่งรถ Regionalzug นะคะ จากมิวนิกมาลงที่ซัลซ์บวร์กได้ โดยไม่ต้องซื้อตั๋วจ้า เพื่อนๆสามารถใช้ Deutschland Ticket มาถึงที่ซัลซ์บวร์กประเทศออสเตรียได้จ้า และฉันก็นั่งมาแล้วนะจ๊ะ นางจะมีรถสีฟ้าซึ่งเป็น Regionalzug นะคะ แล้วก็จะมี รถสีแดงที่เป็น EC EC เรานั่งไม่ได้นะจ๊ะ EC เราต้องเสียตังค์จ้ะ เพราะฉะนั้นเราจะนั่งได้แต่รถสีฟ้าจ้า ใครอยากมาเที่ยว one day trip ที่ซัลซ์บวร์กจากมิวนิกก็มาได้นะจ๊ะ you
ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า Deutsche Bahn นะคะ นางมีcontract พิเศษกับเมืองซัลซ์บวร์กค่ะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะที่ตู้ซื้อตั๋วเนาะ มันเป็นตู้ของบริษัทจากเยอรมันจะอยู่
โดนเทแล้วจ้ะ ฉันจ้ะอุตส่าห์มาก่อนเวลานะคะ สรุปสุดท้ายรถไฟไม่วิ่งโอ้ยได้ Grund dafür เพราะว่า รถไฟติด Baustelle จ้ะเขามีการสร้างทางก็เออนี่แหละ ของ Deutsche Bahn นะเขาก็ นี่แหละ มีเหตุผลตลอดเวลา เทก็คือเทกูค่ะ เทกูจริงๆเลยค่ะ นี่แหละนะ Deutschland Ticket พากูมาถึงออสเตรีย ไม่นอนที่นี่นะจ๊ะ ตอนแรกว่าจะไปรถเร็วนะจ๊ะ กดเงินดูนะ รถเร็วราคา 39 บาท ถอยทับแทบไม่ทัน รออีกคันหนึ่งก็ได้วะ อีกครึ่งชั่วโมงมา ดูซิจะมาจริงหรือเปล่า เออ ปะรอไปจ้ะ
และแล้วรถไฟฉันก็มาจ้า แต่กว่าจะถึงเยอรมันนะ ก็ติดอยู่ที่ตรงตมจ้า เพราะว่าตำรวจตรวจคนเข้าเมือง เขาค่อนข้างเข้มงวดนะจ๊ะ ก็กินเวลาไป จากชั่วโมง 50 นาทีก็ตีไปซะ 2 ชั่วโมงครึ่งจ้า แล้วฉันก็มาถึงเมืองมิวนิกโดยสวัสดิภาพจ้า ขอขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เจอกันใหม่กับนุ้ยในทริปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ